สวัสดีค่ะ เรามาดูผลไม้ในสวนนะคะว่า ตอนนี้เหลืออะไรบ้าง อันนี้ลูกพีชลูกพีชต้นนี้คือต้นเล็กๆนะคะเนี่ยแต่ว่า ลูกดก มากลูกใหญ่ต้นนี้ลูกใหญ่มากแต่ว่าเก็บไปหลายครั้งแล้วนะคะเนี่ยเริ่มแดงก็เริ่มเก็บแล้ว อันนี้คือ กิ่งหักแล้วนะคะเนี่ย คือมันหนัก ลูกเยอะมาก ลูกพีช ลูกแพรอันนี้คือพ่อปู่เอาตะข่ายมากัน นก กลัวนกมันมาเจาะ <laughs> พ่อปู่ตัดหญ้านะคะ ลูกพรุนก็ใกล้จะหมดแล้วลูกพรุนลูกพลัม ลูกใหญ่มากใกล้จะหมดแล้ว อันนี้ก็ลูกพีชอีกต้นหนึ่งต้นเล็ก ต้นนี้ยังไม่ค่อยสุก ก็คือดีนะ ต้นแรกคือหมดไปแล้วก็ต้นที่สองสุก ถ้าต้นนี้หมดต้นนี้ก็คงจะสุกแบบเนี้ย แล้วต้นนี้เป็น ต้นนี้เก็บหมดแล้ว อันนี้ก็ลูกแพรอีกพันหนึ่ง อันนี้ก็ ดกเหมือนกันนะคะเนี่ย ลูกพรุน แล้วก็มี พรุนอีกพันหนึ่งนะคะพันสีเนี้ยข้างในจะเป็นสีเหลือง อันนี้ปีที่แล้วนี่ดกมาก แต่ว่าปีนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ สีนี้จะ ไม่ค่อยอร่อยเท่าอีกสีหนึ่ง แล้วแต่คนชอบหรอกนะคะแต่ว่าพ่อปู่เขาชอบพันธุ์นี้เขาบอก อันนี้ก็คือ พรุนหรือพลัมอีกพันธุ์หนึ่งนะคะ ดกเหมือนกันเนาะเนี่ย เดี๋ยวไปดู แอปเปิลปลูกใหม่ นี่ต้นนี้ ลูกดกมากลูกโตมาก สีนี้จะอร่อยนะคะเนี่ย แล้วก็ต้นนี้เพิ่งปลูกปีนี้ จะปลูกทดแทนต้นที่ตาย เมื่อกี้ฝนตกแล้วก็มาแดดออก <laughs> คนเก็บสงสัยทำแอปเปิลร่วงไหมเนี่ยทำแอปเปิลร่วง แล้วก็ ต้นนี้ปีนี้ไม่ติดลูกนะคะแต่ต้นนี้ปีที่แล้วก็ติดแล้วก็ปีนี้อีกต้นหนึ่ง พ่อปู่ตัดจะเสร็จแล้วเลยนิดนึง แล้วก็แอปเปิ้ลอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ สีนี้จะไม่ค่อยอร่อยเนาะ ตามความส่วนตัวนะ ส่วนตัวจะบอกว่าสีนี้ไม่ค่อยอร่อย สีแดงจะกรอบอร่อยกว่า อันนี้คือต้นที่เก็บทิ้งกับพ่อปู่นะคะ มันเยอะมากเลยเก็บทิ้งให้ลูกมันห่างๆ อันนี้ก็ยังไม่ได้ตัดเพราะเลื่อยพังไปแล้ว อันนั้นก็คือเหลือตอไว้ เพราะว่าเลื่อยพังตัดไม่เสร็จเลย เหลือนิดเดียวแล้วพ่อปู่ พ่อปู่ยังไม่เอาเลื่อยไปซ่อมเลย เหลือแต่ตอ ฮะ No, non fatto niente. No บ้า แอปเปิ้ลร่วงเพิ่นว่า เราทำร่วงเพิ่นว่าเดินผ่านเฉยๆก็ร่วงแล้วเนี่ย ปุ๊บลูกใหญ่มากเลยนะ เมื่อกี้เดินยังไม่โดนอะไรเลย พ่อปู่ตัดเสร็จแล้ว เรียบร้อย อันนี้ตัดเสร็จก็จะเอามากอง มาเทไว้ตรงเนี้ยทำเป็นปุ๋ยหมักนะ มันฝรั่งไว้อีกแปลงหนึ่ง อันนี้พ่อปู่ปลูกขึ้นช่ายแล้วก็ผักเพิ่มเติมนะคะเนี่ย พ่อปู่ตัดเสร็จเรียบร้อย สวัสดีครับป้า
E vende il capo.
เพิ่นทำแอปเปิลร่วงนะเนี่ย ป้า Cosa fatto?
Cadute.
Tutto due.
Troppo sole, caldo.
Bah. Momento. Pa finito?
อันนั้นแม่ย่ากับน้องสาวนะคะ นั่งคุยกัน
Vieni a vedere.
Cosa?
No, cosa? Vieni.
อ่า
Vieni che mi devi spiegare.
มานี่มานี่เพิ่นว่าเพิ่นจะบอกอีหยังเนาะ ไปซะป้า
Magari
อืม
questa legarla, quella, quella, quella. Questi vanno in su.
อ่ะ
Proviamo a legare.
Prova magari. Sì pa, sì, sì, così.
Vediamo.
Sì.
Aspetta qui che devi... Io tiro su, te leghi.
Sì.
Aiuta il papà.
Sì.
Non solo farmi arrabbiare.
มันฝรั่งแปลงนี้ ไม่ค่อยงามเลยเพราะปู่ปลูกเองปีนี้ แต่ปีที่แล้วงามมาก อันนี้คือเสร็จแล้วมันจะทำความสะอาด ไอ้เครื่องตัดหญ้านะคะ จะล้างทำความสะอาด แม่ย่าเตรียมโต๊ะเก้าอี้มาไว้ให้แล้ว